ครับพี่แหม่มคุณสายฝนครับเรียกได้ว่าจบไปเมื่อกี้นี้เองนะครับสำหรับพิธีบวงสรวงละครเรื่องลมซ่อนรักละครแนวโรแมนติกดราม่า comedy ของค่าย Feel Good Entertainment นะครับบรรยากาศในวันนี้ฟ้าครึ้มๆครับแต่ว่าโชคดีไม่มีฝนตกลงมาระหว่างพิธีเลยนะครับโดยในวันนี้มากันครบทีมเลยครับทั้งผู้จัดพี่แหม่มทิติมาผู้กำกับพี่ชุชุดาภานะครับรวมถึงนักแสดงเอกของเรื่องณเดชน์แต้วและแพทริเซียครับซึ่งมาเล่าให้ฟังถึงความท้าทายในการถ่ายทำฉากฝาแฝดซึ่งตอนนี้ผ่านไปแล้ว 70-80% นะครับและยังเล่าถึง location ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของละครเรื่องนี้เลยครับ ในการถ่ายทำมันมีหลายฉากใช่ไหมครับณเดชน์ที่ต้องเข้าเป็นทั้งสอง character เลยทั้งแฝดพี่แฝดน้องมันมีการสับสนไหมหรือว่าใช้เวลาในการทำอารมณ์นานไหมในการเปลี่ยน character
คือมันก็มีบางฉากที่ต้องเล่นเป็นแฝดแล้วก็อยู่ร่วมเฟรมเดียวกันนะครับผมอันนี้ก็ต้องใช้เวลาในเรื่องของการถ่ายทำมากกว่านะครับแล้วก็ส่วนเรื่อง character เนี่ยก็จะมีพี่ชูผู้กำกับนะครับผมก็จะคอย ดูคอยช่วยเหลืออะไรตรงนี้ด้วยนะครับผมแต่ว่าใช้เวลาในการถ่ายทำเนี่ยค่อนข้างนานมากบางทีสมมุติว่ามีฉากแฝดสักฉากหนึ่งในวันหนึ่งเนี่ยประมาณสัก3 ชั่วโมงได้ครับต่อฉาก
ฉากเดียว
เพราะว่าต้องเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนผมแล้วต้องมีถ่ายร่วมเฟรมกับนักแสดงท่านอื่น
ต้องล็อกเฟรมเอาไว้อะไร
ใช่ล็อกเฟรมมีขึง green บ้างถ่าย background เปล่าโอ้โหหลายหลายอย่างมากครับผม
สำหรับสาวๆแล้วครับการที่ได้เข้าฉากกับ2 character เนี่ยมันมีงงหรือว่าสับสนไหมครับเอ๊ะนี่เราคู่กับแฝดพี่หรือแฝดน้อง
ไม่งงนะคะแต่จะเหมือนทึ่งในความสามารถของเขามากกว่าที่แบบว่าเขาทำให้แบบดูแตกต่างได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แพทล่ะครับ
ค่ะก็เก่งค่ะแบบคือหนูเองบางครั้งหนูก็สับสนนะคะเข้ากับทั้งสองคนแล้วบางครั้งก็แต่งตัวสลับกันหนูก็งงแต่ว่าพี่เขาเล่นได้ชัดเจนมาก
ผมก็งงครับผม งงเหมือนกัน
พระเอกยังงงเลยใช่ไหมครับ
งงครับ
เพราะว่าชื่อจะคล้ายกันด้วยค่ะในเรื่องค่ะ
ใช่
อีกเรื่องนึงคือเรื่องของ location ซึ่งทราบว่าละครเรื่องนี้โอ้โห location สวยเหลือเกินมีทั้งไร่ทั้งดอยอันนี้เล่าให้ฟังได้ไหมครับ
ได้ครับก็จริงๆแล้วเรามี ด้วยตัวเรื่องนะครับเราจะเป็นทางภาคเหนือนะครับผมเวลาที่นนท์กับปราณเอ้ยนนท์กับพัทลินเนี่ยก็จะอยู่ฝั่งทางด้านเหนือก็จะมีแบบว่า
ค่ะ
location ต่างๆซึ่ง มีบนดอยนะครับผมแล้วก็มีจะแบบมีบ้านไม้มีอะไรเงี้ยบางทีก็ไปถ่ายที่เชียงใหม่ด้วยนะครับมีที่เพชรบูรณ์ด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่าในเรื่องเนี่ยตอนต้นๆจะค่อนข้างเป็นอะไรที่โรแมนติกกุ๊กกิ๊กนิดนึงอะไรเงี้ยเราก็อยากจะสร้างบรรยากาศตรงนี้แล้วเรื่อง location เองก็สวยแล้วแล้วก็การ
อ่า ใช่ใช่ ใช่
set up ขึ้นมาอีกก็ยิ่งทำให้บรรยากาศตรงนั้นแบบดูสวยมากขึ้นเลย
ใช่ตรงนี้ อืม
โดย location ที่พิเศษที่สุดนะครับคือที่ดอยผาหมอกและที่ไร่จิมทอมสันจังหวัดนครราชสีมาครับซึ่งจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับอันนี้ต้องไปติดตามกันในละครครับส่วนอีก 20-30% ที่เหลืออยู่พี่แหม่มพี่ชุนะครับบอกเลยว่าไม่มีฉากไหนง่ายเลยครับเพราะว่าการถ่ายทำฉากฝาแฝดนั้นยากเหลือเกินแถมยังมีฉากที่ฝาแฝดนะครับจะต้องสัมผัสกันกอดกันและเข็นรถเข็นให้กันเรียกได้ว่าเป็นงานที่หินที่สุดที่ทำมางานหนึ่งเลยครับแฟนๆละครช่อง3สามารถติดตามได้เร็วๆนี้ครับพี่แหม่มคุณสายฝนครับ